ค่าความจริงของประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณต่อไปนี้ เมื่อ universe เป็นเซตของลบหนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้เราจะอ่านว่า for all x นะคะ แล้วเราก็จะเห็นในส่วนที่อยู่ในวงเล็บ ตรงนี้เราจะเรียกว่าส่วนที่เป็นประโยคเปิด เขาบอกว่าถ้า x น้อยกว่า ศูนย์ แล้ว x กำลังสองมากกว่า ศูนย์ อ่า มันจะเป็นจริงสำหรับ x ทุกตัวหรือไม่นะคะ ถ้าจะจริงเนี่ยมันต้องจริงทุกตัว เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะนำตัวแรกเข้ามาแทนค่าก่อนนะคะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งน้อยกว่า ศูนย์ แล้ว ลบหนึ่งกำลังสองมากกว่า ศูนย์ พิจารณานะคะว่าประโยคนี้มันจริงหรือเท็จ อ่า ประโยคแรกลบหนึ่งน้อยกว่า ศูนย์ เป็นจริง ถ้าแล้วลบหนึ่งกำลังสองมากกว่า ศูนย์ ตัวนี้ก็จริงค่ะ ถ้าจริงแล้วจริงผลลัพธ์ออกมาเป็นจริง แทนค่าตัวต่อไปก็คือ ศูนย์ ศูนย์น้อยกว่า ศูนย์ จริงหรือเท็จคะ เป็นเท็จนะคะ ถ้าเท็จแล้วอะไรก็ตามผลลัพธ์ออกมาจะเป็นจริงเสมอค่ะ ตัวต่อไปแทนด้วย หนึ่ง หนึ่งน้อยกว่า ศูนย์ เป็นเท็จเหมือนกัน ถ้าเท็จแล้วอะไรก็ตามนะคะ ตัวหลังเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ผลลัพธ์เป็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดก็ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะได้ประหยัดเวลามากขึ้น นั่นก็แปลว่านะคะ เราแทน x เข้าไปทุกตัวแล้ว ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นจริงค่ะ ข้อที่สองนะคะ มันก็จะมีสองก้อนนะคะ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว เราจะหาค่าความจริงของอประโยคแรกก่อนนะคะสำหรับ x ทุกตัว x น้อยกว่า ศูนย์ x ทุกตัวในนี้น้อยกว่า ศูนย์ หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ไม่ได้น้อยกว่า ศูนย์ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นเท็จค่ะ เท็จแล้วอะไรก็ตามนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นจริงแน่นอน แต่เราลองเรียนรู้เพื่อเป็นความรู้นะคะสำหรับก้อนหลังหมายความว่า x ทุกตัวนะคะ x ทุกตัวในนี้เนี่ย ถ้ายกกำลังสองแล้วมันมากกว่า ศูนย์ ทุกตัวใช่หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเท็จอ่าถ้าเราแทนค่าเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์กำลังสองเนี่ยมันได้ศูนย์ ถ้าบอกว่ามากกว่าศูนย์มันก็เป็นเท็จค่ะอ่าถึงยังไงนะคะ มันก็เชื่อมออกมาแล้วเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นจริงเช่นเดียวกันค่ะ ตัวบ่งปริมาณก็ไม่ยากเกินไปนะคะ ทำได้อยู่แล้วค่ะ